สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคืนครับผม มื้อนี้ครับผม พามาหาอยู่หากินครับผม พามายามเบ็ดครับ ว่าสิหมานปานใดนะครับ ค่ำคืนนี้ครับผม พามาหาอยู่หากินก็ได้ สิหมานส่ำใดก็ยังบ่รู้แล้วครับผม เหยื่อเขียดครับผม ไม้ผมปักนี่คือจะเป็นคันนาแบบว่า น้ำยังบ่แห้งนะครับเนาะ น้ำพอปิ่มๆ นี่ครับ แห้งพอเชาะแฉะนี่ครับผม น้ำพอแฉะๆ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาตามเบิ่งตามลุ้นนำกันว่าสิได้หน่อยได้หลายครับผม เบ็ด 70 ครับ เป็นเหยื่อเขียดครับพี่น้อง มีเรื่องราวดีๆ ก็มาฝากครับผม ถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจนำครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์นำครับผม <laughs> เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ พรานสันบ่ผิดหวังนะครับ พกคันสันไว้ครับผม <laughs> ก็พามาหาอยู่หากินจั่งซี้แหละครับผม กลางค่ำกลางคืน มาลุ้นนำกันครับผมว่าสิมีตัวใหญ่ให้ลุ้นบ่ครับผม สิมีลุ้นบ่ ตัวระดับโลนะครับเนาะ ต้องลุ้นระดับโลครับผม ตัวน้อยๆ จั่งใดมันก็ได้ครับผม สิได้หน่อยได้หลายปานใดครับผม ได้พอ 3 โลบ่ครับผม แหวกแล้วต้องแหวกป่องใหญ่ๆ นะครับผม แหวกป่องน้อยมันอยากจะไปของครับ ของปุ๊บ ของปลาอยากจะหลุดโลดพี่น้อง มันก็แปลกคือกันเด้ ของหญ้าของหยังน้อยเดียวหลุดโลดปลา <laughs> ผมก็งงคือกัน หลุดง่ายดาย ปลา ปลาแล่นน้ำขุ่นเลย น้ำมันแห้งนะครับพี่น้อง เนี่ย เวลาเลือกสถานที่ใส่เบ็ด แต่ว่าภาคกลางนะครับผม ภาคกลางนะ บ่แม่นปลาเขื่อนนะครับผม อันนี้มันเป็นปลาคลองครับผม ปลาคลองปลานานะครับ เพราะว่าเวลาเพิ่นสิเปิดประตูนี่ น้ำมันสิแห้งครับผม แห้งไวเลยล่ะ ปลามันสิลงก่อนครับ เป็นจั่งใดน้อนี่ครับพี่น้อง จะได้กินบ่ มันหล่อนได้หล่อนดี หล่อนตัวนี้ครับพี่น้อง มาอยู่ตัวนี้ครับ เอ้ย ไม้นี่ผมว่าแต่ฮอตอยู่แหละครับผม ทรงคือนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันเพิ่งจะลง เป็นเทื่อแรกนะครับ หมายนี่มาปักรอบแรกเลยครับผม นี่ยังบ่ได้มาลง เพิ่งมาลงเทื่อแรก เพราะก่อนโน้นลงเทิงๆ พุ้นครับผม ได้ไปสัก 3 โล เบ็ด 50 เอา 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 อีหยังครับพี่น้อง จองครับพี่น้อง เอา โอ้ โอ้ ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ครับพี่น้อง โอ้ย อยู่บ่ครับผม โอ้ หลังเอาครับ โอ้ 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 สองหลังคู่ครับผม สองหลังคู่ สองหลังคู่ มาแล้วเว้ย โอ้ย งามครับพี่น้อง งาม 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 ตัวงามเลยล่ะครับพี่น้อง ตามหลักปลามันบ่น่าจะลงไวนะครับพี่น้อง โอ้ย งามเลยล่ะครับพี่น้อง หลังพุ้นก็เอาอีกแล้วครับผม คู่กัน สองหลังคู่ครับพี่น้อง ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ครับผม โอ้ย งามกันครับตัวนี้ โอ้ งาม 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 ตัวนี้ก็งามครับผม โอ้ย หลังพุ้นก็จมครับพี่น้อง หลังพุ้นก็เอาครับพี่น้อง สามหลังรวดเลยบ่ยังไงครับพี่น้อง หลังอ่ะ เอา อู้ สามหลังรวดครับพี่น้อง เสียงดิ้น เสียงดิ้นครับพี่น้อง เสียงดิ้น โอ้ย น้ำทอดแชะ น้ำทอดแชะ โอ้โห นี่งามบ่ครับพี่น้อง งามบ่ มัน 4 ขีดครับ บ่ถึงครึ่งโลครับผม ประมาณ 4 ขีด ต้องสามหลังรวดเลยครับพี่น้อง นี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ บ่แม่นปลาตลาดเอามาเกี่ยวเบ็ดไว้เด้อครับผม ปลาธรรมชาติเด้อครับพี่น้องเด้อ <laughs> FC ทุกๆ ท่าน นี่ อ้าว เรียบร้อยครับผม โดน ตัวงามเหมือนกันครับผม ใส่บ่หนีกันเลยครับพี่น้อง ปลา 3-4 ขีด หงายท้องเกือบเดิบครับพี่น้อง โอ้โห 3-4 ขีด ประมาณ 4 ขีด 4 ขีดก็บ่ขี้ร้ายเด้อครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับผม เอาลงไว้ประมาณนี้ครับพี่น้อง สามหลังคู่กันเลยครับ ปลาห่ามันมากินที่ <laughs> หมานตัวนี้ครับพี่น้อง เบ็ดหมานตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ไว้ประมาณนี้ครับผม เฮีย ไปลุ้นกันต่อครับผม กินเอา กินเอาอยู่เนาะครับพี่น้อง พอได้อยู่ เอา หลังนี้เอาครับพี่น้อง หลังนี้เอา โอ้โห เอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห เอา เอาครับผม เอาครับผม หลังเอาวะเนี่ย อยู่นะครับพี่น้อง ตัวงามๆครับผม ปลาครับผม ปลาบ่ขี้ร้ายปานใดครับผม มันคล้องปุ๊บนี่มันหลุดโลด ปากจะฉีกเลยครับผม คันเบ็ดเนี่ยมันแข็งหลาย แต่แข็งปุ๊บปากฉีกเบิดครับผม มีตัวใหญ่กว่านี้บ่ หรือปลาไซส์นี่ทั้งเบิดเลยบ่ครับ ท่งนี่ อยู่จังไดครับพี่น้อง FC คิดว่าจังไดครับ หมานอยู่ หมานอยู่ เช้าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม ประมาณนี้ครับ ให้มันลอยจังซี่ครับผม เวลาปลามันกัดปุ๊บ มันสิถืกเลยครับผม อยู่เลย หล่อนซื่อๆนะครับ หลังนี่ หล่อนนะ หนูครับพี่น้อง หนูใหญ่ครับ แล่นหมุนหญ้าขยึกขยึกอยู่หั่นครับผม หนูพุกใหญ่ มีหยังมาเอามันนะครับผม ปล่อย ถึงๆเลย มาโค้งสุดท้ายแล้วครับ สิเอาให้อีกบ่ บ่มีตัวงามเลยบ่ครับพี่น้อง ปลาค่อ โอ้ย โอ้โห หลังหุ่นกินครับผม หลังหุ่นกินครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย มุดครับ มุด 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 นี่ หลังหัวโคกครับพี่น้อง โอ้ย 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 ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย ก็พอได้อยู่ครับ โอ้ บ่ใหญ่แฮงปานใด มันน่าจะครึ่งโล ครึ่งโลน่าจะได้อยู่ครับพี่น้อง กินหัวโคกเลยครับพี่น้อง ถือว่าหมานบ่มื้อนี้ก็บ่เท่าใดนะผมว่า ถือว่าโอเคอยู่ล่ะครับผม เลิกนะ ครึ่งโลครับตัวนี้ ประมาณครึ่งโลครับพี่น้อง กินเลิกเลยล่ะ ติดเพดานครับ เงียบป่า บ่มีเสียงสวน ลอยครับผมพี่น้อง หมานอยู่นะครับ ก็บ่ขี้เหร่ปานใดครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่ เนี่ย เหลืออีกบ่กี่หลังแล้วครับผม ก็สิเบิดแล้ว สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เอาบ่ มันมีตรงช่องน้ำออกตรงนี้ครับผม ข้างหน้า ดักไปสองหลังครับ ผมว่ามันน่าจะกิน แต่ปลามันมานะครับพี่น้อง ย่านแต่ปลามันบ่ออกมาทางนี้แหละครับผม หมานบ่ บ่เอาเลยนะครับพี่น้อง นี่น้ำไหลออก ออกช่องนี้นะครับ นี่ กินนะ นี่ไหลออกมานี่ครับผม เป็นร่อง ร่องน้อยอีกเทื่อนึงครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม หมายนี่ก็ผ่านครับผม รอบเช้าผมก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกครับผม เดี๋ยวผมก็สิเอาผลงานมาเฮ็ดเป็นหน้าปกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับผม ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบเรื่องนะครับเนาะ จบคลิป ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยครับผม มานี่ครับผม ตัวงามนะครับ ครึ่งโล 3 ขีด 3 ขีด ครึ่งโลครับผม เต็มที่ประมาณครึ่งโลนะครับ ปลา นี่ครับผม กันหน้าก็พบพ้อกันใหม่ครับผม มื้อนี้ก็กราบลาไปเพียงเท่านั้น สวัสดีครับผม